สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากบ้านพักร้อนนะคะ ก็วันนี้ มาทักทายเพื่อนๆนะคะในวันอาทิตย์นะคะ ก็เมื่อกี้เพิ่งทำไลฟ์บน YouTube ไปเนาะแต่ว่าไม่มีใครเข้ามาทักทายกันเลยค่ะ <laughs> เหงานะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ลองหัดไลฟ์ดูค่ะทุกคนแต่ก็ขอบคุณ คนที่มากดไลค์ให้ในคลิปวิดีโอด้วยนะคะก็ ยังไงต้องขออนุญาตลบคลิปวิดีโอนั้นออกไปนะคะเพราะว่าไม่มีการพูดคุยอะเนาะ ก็ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ น้องทีน่า ง่วงนอนค่ะทุกคน อ้อนแม่อ้อนแม่ <laughs> เพราะว่าน้องเขาเพิ่งไปผ่าตัดมาเนาะ อ่าน้องยังมีอาการเจ็บแผลเป็นบางครั้งอยู่นะคะทุกคนอืม <laughs> ก็ วันนี้ก็จะพานะคะ เพื่อนๆนะคะเดิน ดูดอกไม้ Geranien กันนะคะก่อนที่มันจะตายเนาะทุกคนเพราะว่ามัน เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ แล้วก็มาเป็นกำลังใจด้วยการ กดไลค์ กด ติดตามให้นะคะขอบคุณจากใจจริงด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ดูคลิปวิดีโอของน้องทีน่าด้วยนะคะ <laughs> เผื่อว่าน้องทีน่าจะได้ ค่าขนมไปช้อปปิ้งค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเดิน ดูดอกไม้ Geranien กันนะคะไปค่ะ จ๊ะเอ๋
<laughs>
ใครเอ่ย
สวัสดีครับ <laughs> Oh, Tina. Hello.
น้องทีน่าสวัสดีค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องทีน่า ในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ เฮ้ยใครน่า น้องจะมอมแมมหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่า น้องเพิ่งไปผ่าตัดทำหมันมาเนาะ ก็ยังต้องใส่บอดี้สูทอยู่นะคะ อืมแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> อ่ะน้องน้องทีน่าโชว์อันนี้หน่อยระฆังของน้องทีน่าหน่อย เอ๊ นี่ก็เป็น กระดิ่ง กระดิ่งระฆังของน้องทีน่านะคะ ที่เราทำให้น้องทีน่านะคะ เคยทำคลิปวิดีโอแล้วเนาะ อืม อ้าใครเอ่ย อ้าใครเอ่ย Say hello ลูก Say hello
Bye bye.
ไปค่ะ น้องทีน่าพาพี่ๆชมสวนหน่อยแล้ว นี่ก็เป็นดอก Geranien นะคะทุกคน อืม พาทุกคนชมดอก Geranien ก่อนที่มันจะตายนะคะ อย่างที่ได้บอกไปเนาะว่าเริ่มฤดูหนาวแล้ว ถ้าเกิดว่าอากาศติดลบนี่ หรือว่าหิมะตกมานี่คือมันตายเลยค่ะทุกคน ก็ปีนี้มีความคิดว่าอยากจะทดลองนะ ด้วยการเก็บ ห่อเขาไว้ดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะนี่ก็เป็นต้นดอก Geranien เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นแบบต้นตรงเนาะ ก็ปกติแล้วช่อเขาจะใหญ่นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเข้าฤดูหนาวเนาะ ก็จะเป็นช่อเล็กหน่อยนะคะ ก็สีสันสวยงามเนาะ ชอบมากเลยค่ะส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นกูสเบอร์รี่นะคะทุกคน เวลามันออกลูกมานี่ก็คือ อ่า ลูกดกเลยอะค่ะ ออกเต็มเลย ก็ได้กินทุกปีอะค่ะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นดอกไม้กุหลาบเนาะที่ปลูกไว้อะค่ะ ใครชอบกุหลาบกันบ้างเอ่ย โอ้ ทุกคนนี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่เนาะที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ อ่ายังไม่สุกดีอะเนาะ
There,
อืม อันนี้ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะคะทุกคน
Look, Tina likes them.
ทีน่าอยากกินแบล็คเบอร์รี่เหรอคะเนี่ย
And look.
อืม อันนี้ก็เป็น อ่า อะไรนะ เรดเบอร์รี่เนาะ อืม เออ ราสเบอร์รี่ นี่ก็เป็นต้นดอกกุหลาบนะคะ ชื่อว่าพันธุ์ Hello Summer นะคะทุกคน สีสันสวยงามเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะอันนี้ ก็ ปลูกไว้หลายพันธุ์นะคะทุกคน แต่ละพันธุ์ก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เคยทำคลิปวิดีโอเนาะ ตอนที่มัน กำลังบานเนาะทั้งหมดเลยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงจะลงคลิปวิดีโอให้ได้ชมกันเนาะ ก็เมื่อคืนฝนตกนะคะทุกคน ก็ดอกกุหลาบต้นนี้นะคะ ก็จะนะ ดอกก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตกหนักเลยเมื่อคืน วันที่มาถ่ายนี่ก็คือดอกกุหลาบมันร่วงไปแล้วนะคะ ก็เลยแบบ อาจจะดูไม่ครบทุกสายพันธุ์นะเนาะ อันนี้ก็เป็น อะไรอะ ผักอีตู่นะคะ นี่ก็เป็นผัก สะระแหน่เนาะ อ่า ที่เพิ่งตัดมันไปอะค่ะทุกคน เนี่ย มันก็จะขึ้นมาใหม่ เพียงแค่ว่าเราใส่ปุ๋ยใส่ ดิน ให้เขานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาสวยเหมือนเดิม นี่ต้นผักแพรวนะคะ อย่างนี้เลยกินไม่ทันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ปลูกอ่า อันนี้ไว้ดู ไอ้อะไรนะ ผักกาดขาวอะเนาะ มีอยู่สองต้นมั้ง เดี๋ยวต้องซื้อผักมาปลูกเพิ่มอะค่ะ ผักสลัด ไปค่ะน้องทีน่า พาพี่ เดินเร็ว
You have to see this beauty from the other side.
เดินดูสวน น้องทีน่ายิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว นี่ค่ะทุกคน สีสันสวยมากเลยเนาะ ใครเป็นสาวกของดอกกุหลาบบ้างเอ่ย กุหลาบทุกสายพันธุ์ที่ปลูกไว้นะคะทุกคนก็คือจะออกดอกให้ได้เชยชมกันตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็ แต่ละต้นก็จะสีสันสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะอย่างที่บอกเนาะ จะลงคลิปวิดีโอให้ได้ชมกันนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะทุกคนเวลามันโดนฝนนะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่อดอกไม้ของเขาใหญ่มาก แล้วก็ออกดอกสวยงามเช่นกันค่ะทุกคน ส่วนดอกไม้ตรง ผนังกำแพงนะคะทุกคน อันนี้ก็ออกดอกให้ได้เชยชมตลอดเลยนะคะ ก็ ดอก Geranien นะคะทุกคนสวยไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนมันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นต้นดอกกุหลาบนะคะทุกคน ก็เพิ่งจะปลูกเขาปีนี้เองนะคะ ก็ต้นสวยเลยค่ะ ก็ออกดอกให้ได้อ่ะเชยชมกันตลอดทั้งปีเช่นกันนะคะ อันนี้ ดอกเขาจะสีสันสวยงามมากเลยค่ะทุกคน ชอบกันไหมคะทุกคน ใครชอบดอกกุหลาบแบบไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะทุกคน นี่ก็ดอก Geranien นะคะ นี่ก็เป็นต้นแพรค่ะทุกคน แต่ว่าต้นเขามีอายุ แบบ ไม่ต่ำกว่าหกสิบปีแล้วค่ะ ก็ทีแรกว่าจะเอาเขาออกแล้วปลูกใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าสามีบอกว่า อ่าเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาแบบว่าตายธรรมชาติไปแล้วกัน แต่เขาก็ออกผลให้ได้เก็บกินทุกปีนะคะทุกคน นี่ก็เป็น ดอกไม้ ลืมชื่อแล้วนะคะทุกคน ดอกไม้นี้ก็ออกดอกให้ได้ชมตลอดเลยนะคะทุกคน ตอนปลูกแรกๆเนาะ ก็นึกว่ามันจะไม่โตเป็นพุ่มใหญ่ขนาดนี้นะคะ พอแบบระยะเวลาผ่านไปนะคะ มันเริ่มโตขึ้นนะคะ พุ่มใหญ่เลยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดูสวยดีเนาะ ชมบรรยากาศค่ะ ขอโทษด้วยค่ะทุกคนตอนอยู่ด้านนอกเนาะแบตเตอรี่มันหมดพอดีเลยค่ะ ฮัลโหล <laughs> ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็ โอเค ตอนนี้ก็คุณพ่อบ้านนะคะทำ มะโรนีนะคะ อบใส่ในหม้ออย่างนี้เลยค่ะ นะคะ
Ta-da!
<laughs> อ่าดื่มกับอ่า อ่าเซลเซอร์เนาะทุกคน เพราะช่วงนี้มาโรนีนะคะอ่า กำลังออกเนาะ ก็ช่วงใหม่ๆเนี้ย เขาจะแบบที่นี่เขาจะนิยมดื่มกับอ่า นี่ค่ะทุกคน เซลเซอร์เนาะ อ่ะ คุณพ่อบ้าน <laughs> ร้อนอยู่ใช่ไหม <laughs> บางทีนะลูกใหญ่ๆนี่มันก็ไม่หวานนะคะทุกคน อ่า ลูกเล็กนะส่วนมากอ่ะจะหวานนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงอ่า ขอตัว อ่าทานมาโรนีก่อนนะคะอ่าก่อนจะจากกันไปเนาะ ก็ ชมวิวยามเย็นค่ะ <laughs> คลิปวิดีโอนี้คือยาวมากเลยค่ะทุกคน ก็ขอบคุณนะคนที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนะคะ มัวแต่เว่นเวอร์เนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเนาะ ขอบคุณกำลังใจที่ดีๆจากทุกคนด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs> น้องทีน่า บ๊ายบาย อย่าลืมดูคลิปวิดีโอของหนูนะคะ <laughs>